สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ใคร ไม่ได้ยินเสียงพิมพ์แชทมาบอกได้นะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นขอแชร์สไลด์ก่อน โอเคครับ สวัสดีอีกครั้งครับ ขอแนะนำตัวก่อน ชื่อพิรพัฒน์เดชนะ ชื่อเล่นโจอี้ครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามที่ขึ้นไว้ในหน้าจอตรงนี้เลย วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันครับ เรื่องโภชนาการกับสุขภาพที่ดี ครับ โภชนาการกับสุขภาพที่ดีคืออะไร ตรงนี้เราก็ต้องมาดูว่าโดยปกติเนี่ย มาตรฐานที่สากลเขากำหนดไว้เนี่ยโภชนาการที่ดีมันมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นความรู้สมัยชั้นประถมเลยนะครับว่าโภชนาการที่ดีก็คือการกินอาหารครบ5หมู่ ซึ่งใน5หมู่นั้นประกอบด้วยกินโปรตีนคุณภาพเนี่ยซึ่งทาง USDA หรือกระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้กำหนดว่าให้กิน1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมครับกินคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ผ่านการแปรรูปอย่างเช่น ข้าวกล้องข้าวโพดข้าวสาลีมันฝรั่ง หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง กินน้ำตาลไม่เกิน12ช้อนชาต่อวัน บริโภคไขมันดีที่ไม่ใช่ไขมันทรานส์ ไม่เกิน 30% ของปริมาณอาหารในแต่ละวัน ซึ่งนั่นก็หมายความว่า คือถึงแม้ว่าจะเป็นไขมันดีเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะบริโภคได้เยอะนะครับ บริโภคได้เพียงแค่ 30% ของปริมาณมื้ออาหารเท่านั้น กินผักผลไม้ให้ได้ครบ 5 สีอย่างน้อยวันละ 400 กรัม เพื่อได้วิตามินเกลือแร่ ไฟโตนิวเทรียนต์ แล้วก็ไฟเบอร์ ในส่วนของไฟโตนิวเทรียนต์เนี่ย มันจะแปลว่า ไฟโตก็จะแปลว่าพืช nutrient ก็แปลว่าสารอาหาร เพราะนั้นพอ phytonutrient มารวมกันก็คือสารอาหารจากพืช หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ มีส่วนที่เป็นผักผลไม้2ส่วน โปรตีน1ส่วน คาร์โบไฮเดรตแป้ง พวกข้าวต่างๆเนี่ยอีก1ส่วน ส่วนไขมันก็จะเป็นไขมันจากถั่วหรือปลาอย่างเช่น ปลาแซลมอนที่มีโอเมก้า3 แล้วก็มีโปรตีน โปรตีนจากไข่ โปรตีนจากเนื้อสัตว์ วิตามินเกลือแร่ก็จะมาจากพืชผัก วิตามินเกลือแร่ phytonutrient ก็จะมาจากพวกพืชผักต่างๆ แต่จากสถิติที่ได้มีการสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ย เราก็จะพบว่า 75% ของผู้บริโภครับประทานผักผลไม้ไม่เพียงพอ เพราะอะไรครับ เพราะว่า คือในชีวิตประจำวันเราเนี่ย เราคงไม่สามารถที่จะกินผักผลไม้ได้ 400 กรัมทุกวันใช่ไหมครับ คืออันนี้เป็นแค่มาตรฐานขั้นต่ำของ USDA เท่านั้นนะ คือเรายังไม่นับรวมถึงว่าถ้าคนอาชีพอื่นอย่างเช่น เป็นนักเพาะกายนักกีฬาอย่างเงี้ย ปริมาณของสารอาหารที่เราจะต้องได้รับในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะต่างกันไปมันก็จะมากขึ้นแต่ที่เขากำหนดมาเนี่ยกำหนดเอาไว้เพียงแค่ขั้นต่ำที่ร่างกายควรจะได้รับในแต่ละวันเท่านั้นซึ่ง400กรัมที่ว่าเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะรับประทานได้ครบเลยเพราะนั้นมันก็เลยเป็นสาเหตุให้ว่าทำไม 75% ของผู้บริโภคเนี่ยรับประทานผักผลไม้ไม่เพียงพอ และอย่างที่2ก็คือ 63% รับประทานน้ำตาลเกินมาตรฐานเพราะอะไรครับ เพราะเราจะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ตัวนะว่า เรารับประทานน้ำตาลมากเกินไปอย่างเช่น สมมุติเราอยากกินผลไม้แต่ไม่มีผลไม้ให้กินเราก็จะไปซื้อน้ำผลไม้มากิน ซึ่งในน้ำผลไม้เองเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ผลไม้ใช่ไหมเพราะว่าน้ำผลไม้บางยี่ห้อก็ใส่น้ำตาลลงไปด้วยแต่เราไม่รู้เพราะคนส่วนใหญ่เวลากินก็กินน้ำผลไม้ แต่ไม่ได้ไปดูข้างกล่องว่าในน้ำผลไม้นั้นน่ะมีน้ำตาลอยู่หรือเปล่า แล้ว 77% บริโภคไขมันเกินมาตรฐานในแต่ละวัน อย่างจะเห็นได้ว่าเวลา เดินออกจากบ้านไปตลาดหรือไปห้างสรรพสินค้าหรือไป กินอาหารที่ร้านไหนเนี่ย อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นของทอด ซึ่งของทอดเนี่ยกินแค่นานๆครั้งก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทุกวันทุกวันเราจะกินของทอดกันเกือบซะส่วนใหญ่ ครับมันก็เลยทำให้ ผู้บริโภคเนี่ยได้รับปริมาณของไขมันมากเกินความจำเป็นที่ได้รับควรจะได้รับในแต่ละวัน และข้อสุดท้ายก็เรื่องของโซเดียมเพราะว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีความเค็มพอมีความเค็มโซเดียมมันเยอะโซเดียมมันเยอะเราก็จะกินสะสมขึ้นไปเรื่อยๆจนทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงว่า สาเหตุ หรือเหตุปัจจัยที่จะทำให้สุขภาพของเราดีเนี่ยมันมีอะไรซึ่งพอเวลาพูดถึงตรงนี้คนส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่า ก็สุขภาพดีก็ไปออกกำลังกายสิ โอเคใช่ครับมันก็เป็นความจริงส่วนหนึ่ง แต่ว่านอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกด้วยอย่างเช่นเรื่องการบริหารความเครียด เรื่องการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เรื่องของ อารมณ์หรือความรู้สึก ที่เรามีกับคนรอบข้าง อย่าง ความสัมพันธ์ในระหว่างเพื่อนฝูงหรือครอบครัว อย่างเช่นไม่ใช่ว่า กลับบ้านมาปุ๊บ ทุกคนก็หน้าบึ้งเข้าใส่กันแล้วก็มีการด่าทะเลาะถกเถียงกัน ซึ่งอารมณ์ต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นตัวส่งผลให้สุขภาพจิตเราแย่พอสุขภาพจิตเราแย่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อร่างกายของเราด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของอาหารการกิน เพราะถ้าสมมุติว่าทุกอย่างเราดีหมดแต่ว่า อาหารการกินเรากินอาหารได้ไม่ครบคือเราได้รับสารอาหารที่กินจากอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยได้ไม่ครบตามที่ร่างกายควรจะได้รับเนี่ยมันก็จะส่งผลถึงสุขภาพเพราะนั้นเราถึงจะสังเกตได้ว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งเราออกกำลังกายดีแล้วเรานอนหลับพักผ่อนดีเรากินอาหารครบ3มื้อแต่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังเป็นโรคมะเร็งทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยัง เป็นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงเบาหวาน โรคอ้วนเราก็จะมาดู มื้ออาหารแต่ละมื้อที่คนเราส่วนใหญ่กินกัน ก็จะเห็นได้ว่า ในภาวะรีบเร่งในปัจจุบันเนี่ยเราคงไม่มีเวลาจะไปทำอาหารใช่ไหม ปกติพอเช้ามาเราก็กินกาแฟ ปาท่องโก๋ขนมปังเพราะนั้นในมื้อเช้าเราก็จะได้แต่น้ำตาลไขมันแล้วก็แป้ง พอมาในมื้อกลางวัน ส่วนใหญ่อาหารที่เรารับประทานเนี่ย มันก็ไม่ค่อยจะมีผักหรือมีโปรตีนอะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่มันก็จะเน้นแต่เรื่องของคาร์โบไฮเดรตอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็เป็นแป้งที่ผ่านการแปรรูป แล้วก็มีผักอยู่นิดนึง มีหมู ที่เป็นโปรตีนอยู่หน่อยนึง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแป้งอย่างเช่นเกี๊ยวทอดอันนี้ก็จะมีไขมันมีน้ำมันจะกลายเป็นว่ามีแป้ง มีไขมัน แล้วก็มีผักหยุมหยิมกับมีโปรตีนแค่หยุมหยิม พอมาในมื้อเย็นเราก็อยากจะกินอะไรที่มันดีต่อสุขภาพเราก็ไปกินสลัดถ้ากินแต่ผักสลัดอย่างเดียวอ่ะโอเคนะครับแต่ว่า คนเราส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กินแต่ผักสลัดอย่างเดียวใช่ไหมฮะคนเราส่วนใหญ่เวลากินสลัดเราก็จะทำอะไรครับ ใส่น้ำสลัดบ้าง นะเอาขนมปังกรอบมาใส่บ้างเอาชีสมาโรย อย่างในน้ำสลัดเองเนี่ย ใน1ช้อนโต๊ะก็จะมีไขมันอยู่ประมาณ 30% ละ แล้วปกติเราใส่กัน1ช้อนโต๊ะไหมครับ เราก็ไม่ใส่นะเราก็ใส่มันไปเรื่อยๆอ่ะใส่จนกว่ามันจะอร่อยอ่ะนะบางคนบางทีแบบ น้ำสลัดเต็มชามเลยมีผักอยู่นิดเดียวเราก็ไม่รู้ว่า สิ่งที่เรากำลังกินอยู่นั้นอ่ะจริงๆมันดูเหมือนจะสุขภาพดีนะแต่จริงๆแล้วเราได้รับไขมัน หรือได้รับน้ำตาลที่มาจากอาหารตรงนั้นเนี่ยมากเกินไปแล้วอาจจะไม่ได้จบสลัดอย่างเดียวนะบางทีก็อาจจะมีชานมไข่มุกอะไรมากิน เพิ่มเติมด้วย เนี่ยก็คือมันก็จะเป็นสาเหตุว่า ทำไมในแต่ละมื้อของเราเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะกินครบทุกมื้อแต่สารอาหารที่เราได้รับเนี่ยมันไม่ครบตามมื้ออาหารที่เรากิน มันก็เลยเป็นที่มาของคำถาม ว่าทำไมจะต้องมีการเสริมอาหาร เพราะเนื่องจากว่าอาหารในมื้อปกติเนี่ย มันได้สารอาหารที่ไม่ครบ แล้วก็เราไม่มีเวลาที่จะทำอาหาร เพราะว่าเราต้องไปทำงาน ทำงานก็เกิดความเครียด ออกจากบ้านก็ไปเจอมลภาวะ แล้วก็ตกเย็น ดื่มเหล้ากินเหล้ากับเพื่อนบ้าง นะมันเนี่ยเป็นสาเหตุที่ว่า ทำไมทำสุขภาพของเรา ในทุกวันนี้ถึงได้ มีโรคต่างๆมากมาย ซึ่งจากงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเซลล์มนุษย์เนี่ย ยีนของมนุษย์เนี่ยมีอายุยืนถึง120ปีแต่เราจะเห็นได้ว่าคนสมัยนี้ บางคนไม่ได้แก่ บางคนไม่ได้ตายโดยวิธีการปกติแต่ว่าบางคนตายเพราะเป็นโรคก่อน บางคนอาจจะเป็นโรคหัวใจเป็นโรคความดันโลหิตเส้นเลือดในสมองแตกตาย ก่อนที่จะถึง อายุขัยที่สมควร เพราะเนื่องจากว่าเราขาด สารอาหารบางอย่าง ที่ร่างกายจำเป็น เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำว่า สิ่งที่เราควรจะเสริมในแต่ละมื้อเนี่ยมันคืออะไรบ้างมันก็เริ่มจากโปรตีน โปรตีนมันมีประโยชน์ยังไงครับ โปรตีนเนี่ยมันมีประโยชน์กับทุกส่วนในร่างกายเลยเพราะว่าเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยต้องการโปรตีนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจกระเพาะอาหารผิวผมเล็บดวงตา แม้แต่ระบบอวัยวะสืบพันธุ์ ทุกอย่างในร่างกายต้องการโปรตีนหมด อย่างสมัยก่อนเราจะเห็นโฆษณาหนึ่ง ซุปไก่สกัดตาจุดๆๆหรือไม่ก็โปรตีนซอยเพปไทด์ที่เป็นขวดใสๆอย่างเงี้ยเป็นน้ำๆบอกว่ากินแล้วจะฉลาดเหมือนไอน์สไตน์นะซึ่งผมก็เคยกินนะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะฉลาดหรือเปล่ามันแค่ทำให้เรารู้สึกว่ามันรู้สึกดีที่ได้กิน นะเพราะนั้นวันนี้ผมจะมาแจกแจงว่า โปรตีนที่มาจากอาหารเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ได้แก่ เนื้อสัตว์ไข่ข้าวสาลีถั่วเหลืองข้าวหอมมะลินมเปรี้ยวน้ำเต้าหู้ ถ้าสมมุติว่า ตามมาตรฐานที่เขากำหนด1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมอย่าง ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเรา มีน้ำหนักตัว50กิโล เราก็ต้องได้รับโปรตีน50กรัม พอได้รับโปรตีน50กรัมก็เท่ากับว่าถ้าเรากินหมู ให้ได้ครบ50กรัมเราก็จะต้องกินหมูประมาณครึ่งกิโล หรือถ้าเรากินน้ำเต้าหู้ เราก็ต้องกินให้ได้30ถุงเพราะว่าน้ำเต้าหู้1ถุงให้โปรตีนแค่2กรัม เพื่อที่จะให้มันได้รับสารอาหารให้ครบถ้วนในแต่ละวัน แต่ที่สำคัญก็คือ คงไม่มีใครสามารถที่จะกินหมูได้ถึงครึ่งโลหรือว่ากินน้ำเต้าหู้ได้30ถุงทุกวันจริงไหมครับ เพราะอะไรเพราะว่า คือโอเคเราอาจจะได้โปรตีน ที่มาจากเนื้อหมูครึ่งกิโลนั้นจริงแต่สิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของไขมัน ที่ไขมันที่มาจากเนื้อสัตว์ หรือในน้ำเต้าหู้เองเนี่ยก็จะมีน้ำตาลเราก็จะได้รับน้ำตาลเกินกว่าที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันด้วย นั้นเราก็จะมีตัวช่วยครับตัวช่วยที่ว่าเนี่ยก็คือ โปรตีนสกัดจากพืช ซึ่งใน1 serving หรือ1หน่วยบริโภคเนี่ย เราก็จะได้รับโปรตีน 21 กรัมเลย เพราะนั้นถ้าสมมติเราน้ำหนักตัว50 กิโล แล้วเรารับประทาน2 serving หรือ 2 หน่วยบริโภค เราก็จะได้รับโปรตีนที่เพียงพอต่อที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน แล้วก็บวกกับมื้ออาหารที่เรากินปกติด้วย ที่สำคัญก็คือโปรตีนที่สกัดจากพืชเนี่ยมีกรดอะมิโนที่จำเป็น 9 ชนิดที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ได้ แล้วก็เป็นพืชออร์แกนิก 100% ที่มาจากเชียหรือเม็ดแมงลัก ถั่วพี แล้วก็ข้าวสกัด ซึ่งในข้าวสกัดเนี่ย มันมีความหวานอยู่ในตัวข้าว เพราะฉะนั้นใน plantprotien มันก็จะไม่มีน้ำตาลด้วย มีค่า PDCAAS เป็น 1 ซึ่งค่า PDCAAS เนี่ยต้องอธิบายว่ามันเป็นตัวชี้วัดว่าโปรตีนชนิดนี้มีการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีแค่ไหน อย่างถ้าเป็นโปรตีนจากเวย์โปรตีนที่ นักกีฬาเขากินกันเนี่ย ค่า PDCAAS จะเป็น 0.5 เนื่องจากว่าเป็นโปรตีนที่สกัดมาจากเนื้อสัตว์ การดูดซึมมันจะช้ากว่า แล้วก็ที่สำคัญก็คือโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะมีไขมันกับคอเลสเตอรอลเพิ่มเข้ามาด้วย แต่ใน plantprotien เนี่ยก็จะไม่มีน้ำตาล แล้วก็คอเลสเตอรอลก็เป็นศูนย์ แล้วที่สำคัญก็คือมันช่วยในการลดน้ำหนักด้วย ซึ่งมันช่วยในการลดน้ำหนักยังไง มันเนื่องจากว่า เวลาเรารับประทานโปรตีนเข้าไปเนี่ยโปรตีนจะไปช่วยสร้างกล้ามเนื้อ พอเรามีการสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายเพิ่มมากขึ้น มันก็จะมีการใช้พลังงานในร่างกายเพิ่มมากขึ้น พอมีการใช้พลังงานในร่างกายเพิ่มมากขึ้น ระบบการเผาผลาญในร่างกายก็จะดีขึ้น พอระบบการเผาผลาญในร่างกายก็ดีขึ้น มีการเผาผลาญพลังงานที่เป็นไขมันที่อยู่ในร่างกายดีขึ้น ก็จะทำให้ รูปร่างเราดีขึ้น ผมจะให้ดูภาพนี้ครับ ซึ่งในสองภาพนี้ ถามว่า ทุกคนอยากเป็น ภาพซ้ายหรือภาพขวา ส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าอยากเป็นภาพขวาใช่ไหมมีใครอยากเป็นภาพซ้ายไหม จะเห็นได้ว่าทั้งสองรูปนี้ น้ำหนักก็ไม่ได้ต่างกันมากนะรูปซ้ายน้ำหนัก78กิโล รูปขวาน้ำหนัก75กิโล แต่ข้อแตกต่างก็คือในรูปซ้ายเนี่ย อัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเท่ากับคนอายุ45แต่ในรูปขวาเท่ากับคนอายุ25% ของไขมันในรูปซ้ายเท่ากับ20ส่วนในรูปขวาเท่ากับ12อัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ในขณะที่ นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยในรูปซ้ายเนี่ยจะมีการเผาผลาญพลังงานที่ต่ำกว่าซึ่งในรูปขวาจะมีการเผาผลาญพลังงาน ในขณะที่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยอยู่ที่ 2,000 แคลอรี่ และดูที่อายุครับ รูปซ้ายอายุ 40 รูปขวาอายุ 41 แต่ทำไมรูปอายุที่อายุน้อยกับหน้าตาดูแก่กว่ารูปที่มีอายุมากขึ้น เพราะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของระบบการเผาผลาญพลังงาน ซึ่งถ้าเรามีการเผาผลาญพลังงานในร่างกายที่ดีขึ้นเนี่ย มันก็จะส่งผลให้เราหน้าเด็กลง เราดูอ่อนเยาว์ขึ้นด้วย ตัวต่อมาก็เป็น mealreplacement ซึ่งตรงนี้ข้อดีของมันก็คือ มันช่วยให้ กิจกรรมที่เร่งรีบในแต่ละวันของเราเนี่ย เราไม่ต้องไปเสียเวลากับการทำอาหาร เหมือนนักบินอวกาศ ที่เวลาไป อยู่ในอวกาศเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอาหารกินเองได้ใช่ไหมครับเขาก็จะมีอาหารชนิดหนึ่งที่เป็นอาหารสำหรับมนุษย์อวกาศ ที่คือพอกินเข้าไปปุ๊บ ก็จะได้ทั้งโปรตีน ไขมันไฟเบอร์ วิตามินเกลือแร่ต่างๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายนี่ครบถ้วนเลย ซึ่งแนวคิดเนี้ยก็คือ mealreplacement ตัวนี้เหมือนกันใน1 serving เนี่ยก็จะให้โปรตีน 20 กรัม ไฟเบอร์ 5 กรัม วิตามินเกลือแร่ 25 ชนิด คือกิน 1 หน่วยบริโภค ทำให้เราได้รับสารอาหารต่างๆ ครบ ตามที่ข้อกำหนดของกระทรวงเกษตรของสหรัฐทันที ที่สำคัญเป็นออร์แกนิก 100% แล้วก็มีอัตราส่วนของคาร์โบไฮเดรตต่อโปรตีนที่เหมาะสม แล้วก็ให้แคลอรี่ต่ำครับ1มื้อ1หน่วยบริโภคเนี่ยให้แคลอรี่แค่ 230 แคลอรี่เท่านั้นเอง แล้วก็คนที่ เป็น มีโรคแพ้ถั่วเหลือง หรือว่าแพ้ข้าวสาลีก็สามารถกินได้เช่นกัน ส่วนตัวสุดท้าย ที่ จะขาดไม่ได้นั่นก็คือ วิตามินเกลือแร่แล้วก็สารสกัดจากพืช ซึ่งเราก็เรียนมาแล้วว่าวิตามินเกลือแร่แต่ละชนิดเนี่ยมันสำคัญต่อร่างกายยังไง ก็เดี๋ยวไปลองศึกษากันดูนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ในชีวิตของเราเนี่ย ในแต่ละวัน มีใครบ้างครับที่สามารถที่จะซื้อผักผลไม้5สี ได้ครบทุกชนิดแบบนี้มากิน ทุกมื้อ มันเป็นไปได้ยากใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็จะมีตัวช่วยก็คือตัวมัลติวิตามิน ซึ่งในมัลติวิตามินเนี่ย มันก็จะมีสารสกัดจากผักผลไม้5สีครบถ้วน มีวิตามินแร่ธาตุแล้วก็ผักผลไม้เข้มข้นที่จำเป็นต่อร่างกาย แล้วก็ ที่สำคัญก็คือมีไฟโทโปรเทคซึ่ง สามารถที่จะป้องกันอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายได้ ตอนนี้ หลายๆคนก็จะถามว่า เอ๊ะแล้วทำไมมันถึงจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ของ nutrilite ล่ะ เพราะอะไรครับ เพราะเนื่องจากว่า ผลิตภัณฑ์ของ nutrilite เองเนี่ย เรามีฟาร์มเป็นของตัวเอง แล้วฟาร์มเนี่ยก็ไม่ใช่ฟาร์มทั่วไปนะมันเป็นฟาร์มชีวภาพ ฟาร์มชีวภาพยังไงครับ ก็คือเป็นฟาร์มที่ไม่ได้มีการใช้ยาฆ่าแมลงในการกำจัดศัตรูพืช แต่ใช้ แมลงเป็นตัวกำจัดศัตรูพืชแทน แล้วก็ใช้ไส้เดือนในการช่วยพรวนดิน ในฟาร์มของ nutrilite เองเนี่ยไม่ได้มีแค่ฟาร์มเดียว มันก็มีอยู่ทั้งหมด 3 ฟาร์มทั่วโลกนะครับ ทั้งประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศเม็กซิโก และประเทศบราซิล แม้แต่รายการ Discovery Channel เนี่ยก็ยังมาถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับฟาร์ม nutrilite เลย ซึ่งใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะดูได้จากลิงก์ที่ผมได้ลงไว้ในหน้าจอนี้เลยนะครับ ข้อต่อมาว่าทำไม nutrilite ถึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด เพราะเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ของ nutrilite เนี่ยมีจำหน่ายทั่วโลก แล้วก็มี partner farm อีก 27 ประเทศ ซึ่งแต่ละประเทศที่จะมาเป็น partner farm ของ nutrilite เนี่ยจะต้องผ่านมาตรฐาน NutriCert เพื่อให้ได้มาตรฐานของฟาร์มชีวภาพที่เหมือนกัน เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับไปถึงแหล่งผลิตได้ ไม่เหมือนผลิตภัณฑ์อื่นที่ว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้นะว่า อาหารเสริมของผลิตภัณฑ์อื่นที่เรากินเนี่ย เพาะปลูกที่ไหนผลิตยังไง อันนั้นเราไม่สามารถที่จะตรวจสอบกลับได้เลย มีแต่ผลิตภัณฑ์ของ nutrilite เท่านั้นที่เราสามารถที่จะตรวจสอบไปได้ว่า ผลิตจากฟาร์มไหนจากแหล่งไหน และที่สำคัญคือเขามีฟาร์มเป็นของตัวเองครับเขาไม่ได้เป็นเหมือนกับไปจ้างเขาผลิตเพื่อที่เอามาขายแล้วก็ตีแบรนด์เป็นของตัวเอง แล้วก็มีเป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับยอดขายเนี่ย เราสามารถดูได้จากเว็บไซต์ของ Euromonitor ที่อยู่ในลิงก์ตามชื่อนี้ได้เลยครับ มีสิทธิบัตรในการคิดค้นวิจัย มีงานวิจัยต่างๆเนี่ยมากกว่า 190 ฉบับ และที่สำคัญที่สุด อย่างสุดท้ายที่มันแตกต่างจาก ผลิตภัณฑ์อื่นก็คือ เราสามารถที่จะเป็นคู่ค้ากับ nutrilite ได้ เราสามารถที่จะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจได้ ซึ่งผลิตภัณฑ์อื่นไม่มี ผลิตภัณฑ์อื่นก็คือแค่เป็นการขายให้กับลูกค้าแล้วก็จบไป แต่ถ้าเราสนใจเรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์นี้มันดี เราสามารถที่จะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับผลิตภัณฑ์ของ nutrilite ได้ โดยการประชาสัมพันธ์ สินค้าของ nutrilite ให้คนอื่นรู้ ให้คนอื่นมาใช้ แล้วก็เราก็จะมีรายได้จากการสร้างธุรกิจตรงนี้ คราวนี้เรามาเปรียบเทียบ มื้ออาหาร ระหว่างมื้ออาหารที่เป็น mealreplacement กับ plantprotien กับมื้ออาหารปกติทั่วไปนะครับ ว่าในแต่ละมื้อเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น ในผลิตภัณฑ์ของ nutrilite ที่เป็น มื้ออาหารในแต่ละมื้อเนี่ยที่มีโปรตีนมีผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารแล้วก็ มีมัลติวิตามินเนี่ย จะตกเฉลี่ยต่อมื้อเนี่ยประมาณ 8.9 ดอลลาร์ซึ่ง 8.9 ดอลลาร์เนี่ยเป็นราคาปกตินะครับถ้าสมมุติว่าเป็นราคาส่วนลดแล้วเนี่ยก็จะไม่ถึง 8.9 ด้วย ส่วนอาหารมื้อปกติอย่างสมมติวันนี้ไปกิน เบอร์เกอร์ ราชา <laughs> กินเบอร์เกอร์ราชาก็คงจะรู้ครับว่ายี่ห้ออะไรครับ ไปกินเบอร์เกอร์ราชากินเบอร์เกอร์ ก้อนหนึ่ง ราคา 7.9 จะเห็นว่าราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ที่ต่างกันคืออะไรครับ เรื่องของแคลอรี่ที่ได้รับในแต่ละวัน ในหนึ่งมื้อของเบอร์เกอร์ราชาเนี่ย มี 920 แคลอรี่แต่ในหนึ่งมื้อของ nutrilite มี 470 แคลอรี่ซึ่งใน 470 แคลอรี่เนี่ย แคลอรี่ต่ำแต่ว่าสารอาหารเราได้ครบ แต่ 920 แคลอรี่ แคลอรี่ก็สูงแล้วก็สารอาหารที่ได้ก็ไม่ครบเพราะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ มีไขมันแป้ง แล้วก็มีโซเดียม จะมีผักนิดนึง บางคนเขี่ยผักทิ้งด้วย กินแต่ขนมปังกับเนื้อสัตว์ผักเขี่ยทิ้ง ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อสำคัญในการดูแลสุขภาพเนี่ยก็คือการที่เรารู้จักเลือกรับประทานอาหารให้ถูกต้องให้ได้สารอาหารครบนะครับ งั้นก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยผมก็จะมีคำคมคำหนึ่งที่จะบอกว่า ไม่มีความสำเร็จใดชดเชยความล้มเหลวด้านสุขภาพได้ ก็หมายความว่าถึงแม้ว่า เราจะ ทำงานดีมีเงินเยอะแค่ไหนก็ตามแต่เราไม่สามารถที่จะใช้เงินมาซื้อสุขภาพที่ดีให้กับเราได้ นะครับเพราะหมอที่ดีเนี่ยคือตัวเราเองโรงพยาบาลที่ดีที่สุดคือครอบครัว ยาที่ดีที่สุดคืออาหารที่มีคุณค่าแล้วก็การรักษาที่ดีที่สุดคือการรักษาสุขภาพ ไม่ใช่ว่าให้เราป่วยแล้วเราก็ต้องไปกินยาเพื่อรักษาโรค นั้น วันนี้ขอจบในข้อมูลของการดูแลสุขภาพแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ